ไปชมเข้าไปชมข้างในเหรอฮะ
ครับผมนี่เป็นโซนนู้นพี่ไม่ใช่เขาครับ เพราะว่าข้างในนี่คือจะให้เข้าเฉพาะ
อ๋อ
นี้เราอยู่ที่ เนินสกัดเขาสูง
อันไหน
วังน้ำเขียวนะครับ
อ๋อเอาเลยเอาเลย
มาดูกระทิง กระทิงตัวใหญ่
ตัวจริงมันใหญ่เท่านี้ไหมพี่
ดูกระทิงนะ
ตัวจริงได้แต่นี่ใช่ไหม
กระทิงเต็มเลย กระทิงจริงๆ
ไอเดินดูดาวเลย
ฮะ
นั่นแหละครับ ใช่ ไอเดินดาวดู
พอยังได้ยัง
มันไม่อันนี้เขาเรียกโป่งเนี่ยที่เขามาทำไว้ที่พี่ไปทำไว้ที่รีสอร์ท ก็อย่างเงี้ย เขาเรียกโป่ง
สวยงามกระทิงเลยนะครับธรรมชาติเลย ยืนกันเป็นฝูงเลย
เดี๋ยวพี่ไปห้องน้ำก่อนนะวุ้น
สวยงามมาก นี่กระทิงปลอม จุดสกัดเขาสูง เนินจุดสกัดเขาสูงจุดดูกระทิง ที่วังน้ำเขียว
เราต้องนิ่งมากกว่านี้ มือไม่นิ่ง
มันไม่ได้กับกล้องมันไม่ได้
ไม่มันจะมีเลนส์ มันเลนส์มันจะมีเลนส์ตัวแบบแฝงกล้อง
นี่คือเขาลงไปหากินน้ำหรอกตอนเย็น
นู่นไงยืนเต็ม
เขาหากินกลางคืนนี่ ตอนนี้เขาอยู่เนินนู้น
นี่ไงเห็นไหม
เห็นเดินนู้นพักไม่ความจริงมันเดินนี้มันก็มีไง
เหรอ
ฝั่งนู้นก็มีพี่
กินน้ำอะไรเงี้ย
ตอนนี้เขาลงมาหากันเลยลงข้างล่าง เขาน่าจะบังอยู่
แล้วก็นอนกันแถวไหน
เขานอนตามต้นไม้ที่พี่เห็นนะพี่
อ๋อในป่านี่เหรอ
มันรูปหัวใจเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โป่งป่ะ
เป็นโป่งพี่โป่งดินโป่งเทียมครับผม
โป่ง เอาไว้สำหรับใส่อาหารเหรอ
เกลือ
ไม่ใส่เกลือแร่ครับพี่เพราะว่าเขาหากินแค่พืชเขาจะไม่มีเกลือแร่
อืม
เอาไปสร้างเกลือแร่เขา
เห็นไหม เริ่มมืดแล้ว
อืมอืม
กระทิงตัวเป็นๆนะครับที่ เนินสกัดเขาสูง วังน้ำเขียว ผ่านมาและเที่ยว คนไม่เยอะวันธรรมดา รีสอร์ทเยอะแยะโอ้โห
อันนั้นไม่มีอะไร ของไม่ใช่ไม่มีอะไร
ไม่เห็นเหรอ ไหนนี่ นี่ชัดกว่า
ไม่อันนั้น ไม่มีตัว
ดูยากดูผ่านเลนส์ โอ้ ดูตาเปล่ายังจะไม่เห็นเลยเฮ้ย เมื่อกี้มันชัดด้วย
มันต้องนิ่ง
อ้าว ไหนไม่เห็นตัวมันเลย นี่ตัวนี้ ดูผ่านกล้อง ส่องทางไกล
ไหนอะไหนที่เขาไปอะยังไม่ถึงนี่เลย
ใช่พี่ อ๋อ
อ๋อนี่เหรอ
ครับผมกำลังลงไปอยู่
นี่ลูกเหมือนกัน
คือตอนนี้ก็ออกเนื้อนั้นเยอะอยู่
พันมิเกียใช่ไหม
ครับผม
นู่นน่ะเหรอ
เขาไปตาม ทาง
กี้เขาชวนทัวร์
ไม่มันอยู่บนรถเลยมันมีรั้วอยู่ นิสัยเขาจะไม่เข้าใกล้คนมาก
อืม
ก็ตกใจเขาจะถอยกลับ
ไปเลยใช่ไหมใส่เขา ถ้าเกิดพืชมันหมดแล้วทำไง
คือช่วงหน้าแล้งก็จะน้อยหน่อยพี่คือเขาจะเข้าไปหากินลึกหน่อย
อืม คือหน้าฝนก็จะมาแถวนี้
ครับผมหน้าฝนหน้าหนาวที่ยังไม่ยากอยู่คือหากินแถวนี้
แล้วต้นข้าวโพดต้นอะไรเขาชาวบ้านปลูกไว้
เออไปเหมือนกันพี่
ไปเหมือนกัน
มีไปเหมือนกัน
โอ้
สวย อืมดูเขาตัว
มันทำไมมันไม่หันหน้าขึ้นมาเนอะ
เออเนี่ยมันหันหน้าหาเรา
ไม่หันหน้าแบบมันมอง
<laughs> จะได้ภาพสวยๆ เอาละกลับแล้วครับ
ยังไม่ได้นะคือการ
เฮ้ย โอ้ยวิ่งเต็มเลยอะ ได้ยินเสียงรถเหรอ
แถวนี้เราจะมีอะไรไปกวนเขา
อ๋อ
หมาไปกวน
ออกมายืนเต็มเลย หันหน้ามาแล้ว <laughs> ซูมได้แค่นี้ ยืนนิ่งเลยทีนี้ ไม่มีใครกินหญ้าเลยเอามีอยู่ นั่นตัวใหญ่ ระยะจากนี้ประมาณกี่ถึงกิโล
ตรงไหนพี่
<laughs> จากนี้ไป
ไม่ถึงพี่
ไม่ถึงใช่ไหม
ถึงที่ประมาณ200 เมตร
200 เมตรนะ
อ้าวชนกัน ชนกันคืออะไรเขา ต่อสู้กัน
เล่นกัน
เล่นกัน
แต่ถ้าชนกันจะเป็นตัวใหญ่กว่านี้ครับ
อืม
ชิงฝูง นี่ก็ยังตัวหนุ่มๆเพิ่งขึ้นหนุ่มใหม่ ตัวสีนี่ออกแดงๆหน่อยก็คือลูกชุดเมื่อกี้นะฮะ
อืม
ที่เพิ่งออกมาได้5 เดือนแล้วเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
ถ้าสีดำเนี่ยมันคือ
เต็มใบเลยพี่
เป็นใบอันนี้มันสีเทา
ของออกแดงๆหน่อย
น้ำตาล
ออกใหม่นี่ก็สีแดงๆเหมือนวัวเรานะ
ข้าวผมสีแดง
ช้างมีไหมช้างมาไหมไม่มี
นี่พี่แต่ก่อนแต่ช้างก็อยู่หลังเนินลูกนี้หลังเนินลูกใหญ่ถ้าว่าเข้ามาแล้วก็จะไม่ออกให้เห็นตัว
อืม
นอกจากเวลา ลาดตระเวนไปดูฝูงเลยถึงจะเจอรอยเขา
เขาจะอยู่กับกระทิงได้ปะไม่ได้
อยู่ได้ครับผมลูกข้างหน้าก็มีถ่ายรูปไว้
เนาะ เอาใหม่เอาใหม่
พอแล้วครับมืดแล้วกลับบ้าน สวัสดีครับ